มื้อนี้ยายศรีนำเสนอเมนูผัดฉ่าปลากระเบนนะทุกคน เนื่องจากว่าเมื่อเย็นวานนี้ยายศรีไปตลาด ไปเจอปลากระเบนน่ากินมากทุกคน เขาจะเอามาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แยกเป็นชิ้นขายให้ลูกค้า ยายศรีก็ได้มาชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้มูลค่า 50 บาทนะทุกคน เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ยายศรีล้างสะอาดแล้วค่ะ หลังจากที่ล้างสะอาดแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการปรุงค่ะ วิธีทำผัดฉ่าปลากระเบนสูตรฉบับของยายศรีนะคะ ทุกคน คนอื่นยายศรีไม่รู้นะว่าเขาทำยังไง แต่สูตรยายศรีจะทำอย่างนี้ค่ะ มาเบิ่งวิธีขั้นตอนมันเลยเด้อ รับรองว่าแซ่บเกือบบ่คืนพุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้ค่อนข้างจะเครื่องเทศน้อย เพราะว่าถูกหลอกลวงมาเนาะ แม่ค้าใส่ผักพูนๆ ขึ้นหลายๆ ผักใบกะเพรา บัดมาเบิ่งเครื่องเทศมันลดน้อยๆ หนึ่ง กระชายก็น้อยๆ แล้วการพริกไทยก็คั่วเดียวน้อยๆ แต่ก็เฮ็ดไปตามวัตถุดิบเฮามีเนาะ สรุปแล้วก็อร่อยคือเก่า ผู้ใดบ่ทันได้ทานเช้าก็มาทานนำยายศรีเด้อ เมนูนี้ล่ะมื้อนี้ กะเพราจะติดลงเล็กน้อยนะคะ นี่ได้แค่นี้แหละ เห็นบ่ กระชายนิดเดียวทุกคน โพดแล้วมันใส่หน่อยใส่นิด พุ้นน่ะ เตากะบ่จักติง บ่จักสั่นคอนๆ อยู่เตาก็ได้ โอ้ เครื่องปรุงเราผสมเสร็จแล้วนะคะ น้ำตาล แล้วก็รสดี แล้วก็ซอสหอย ผัดให้เข้ากัน ใส่มะเขือลงไปผัดค่ะ ทุกคนสังเกตมะเขือยายศรีไม่ได้ดำเด้อ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ มะเขือก็จะไม่ดำ ก็จะผัดลงไปเรื่อยๆ นะคะ เคล็ดลับอาหารอร่อยของยายศรีก็คือนี่แหละ เตากะเตาระบบสั่น ระบบสั่นสะเทือน เนี่ยค่ะ เนื้อปลานี่มันจะสุกเร็วมากนะทุกคน เนื้อนุ่มๆ เนื้อปลากระเบนเนี่ย ใส่น้ำลงไปนิดนึง ผัดต่อไป กะว่าให้มะเขือสุก ไหมคะทุกคน น่ากินไหมคะ ต้องให้มั่นใจนะคะว่าเนื้อปลาสุก เพราะว่าเป็นปลาตัวใหญ่อยู่เขามาแล่หั่นเป็นชิ้นขาย เนี่ยสุกแล้วค่ะ เห็นไหม เนื้อมันนุ่ม ทำกินง่าย ใส่กะเพราลงไปจ้า นี่ค่ะทุกคน สุกเรียบร้อย ขณะที่ผัดนี่โอ้กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลย ท้องไส้เริ่มร้องจอกจอก ทนตกกลิ่นหอมไม่ได้นะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดฉ่าปลากระเบน ใครอยากทำกิน อยากทำตามวิธีสูตรของยายศรีไม่หวงเด้อ เอาไปทำกินได้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตักใส่จานเลยทีนี้ โอ้ยเสียงก็จะเม่นเห็นเม่นเห็นทุกคนเลย เป็นไดเป็นได น่ากินบ่ โอ้ย ตักไปทำลายไหลไปพี่น้องเลย งามมาก น่ากินมากเลย นี่ น่ากินไหมทุกคน ยายศรีขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปนี้จบ อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายศรีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ